วัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องกี้ตื่นมาก็หิวเลยนี่ไม่ได้อาบน้ำนะคะ แล้วก็อยากกินมะระมาก ก็เมื่อวันก่อนไปร้านเอเชียก็ได้มะระมาสองเขาเรียกว่าอะไรสองลูกเนาะนี่ก็เอามาทำแค่ลูกเดียว เพราะว่า กินคนเดียวเนาะกลัวว่ามันจะกินไม่หมด นี่นะคะ วันนี้นกกี้ก็ตัดให้มันเป็นกลวงๆแบบนี้แล้ว อันนี้ก็หมูสับ แล้วก็อันนี้ก็คือ เห็ดหอมนะคะ นกกี้ก็จะหั่นเป็นแบบ ยาวๆบางๆแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันที่มันเป็นไม่ใช่ฝอยๆดิอันเล็กๆอ่ะ นกกี้ก็มาใส่ ในหมูสับนี่นะคะ แล้วที่อันนี้หั่นเป็นบางๆ เพราะว่าหลายๆคนชอบไปต้มแบบ ทั้งดอกเลยอะเนาะ แต่นกกี้อะ ชอบหั่นก่อน เพราะว่าเวลากินทั้งดอกอะเวลาไปต้มทั้งดอก เวลากินแล้วกัดเข้าไปอะมันร้อน <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยนะ มันร้อน มันร้อนแล้วมันก็ลวกลิ้นลวกปากนี่ก็วุ้นเส้นนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่นกกี้ชอบมาก ในการทำต้มมะระของนกกี้ก็คือนี่นะคะโกจิเบอร์รี่คือเก๋ากี้นะคะ ชอบมากอ่ะ เป็นคนชอบกินเก๋ากี้มาก ไม่รู้ทำไม ภาษาอังกฤษเรียกว่าโกจิเบอร์รี่นะคะ นกกี้เป็นคนชอบกินของขมๆมากเลยนะ เพราะฉะนั้น หลายๆคนอาจจะแบบ อ๋อมีสูตร ต้มยังไงไม่ให้ขม นกกี้ก็จะต้มแค่แบบไฟอ่อนๆ ให้ เขาค่อยๆสุก นกกี้ก็จะปรุงแค่ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนี่นะคะ ไม่ปรุงเยอะอะค่ะ เพราะว่าคิดว่าน้ำเห็ดหอมกับน้ำมะระออกมาผสมกันก็อร่อยแล้ว แล้วนกกี้ก็ใส่ roasted garlic powder นะคะ ก็คือมันเหมือนแบบ garlic ที่เขาเอาไป เผาอะไปอบไปปิ้งแล้วอะนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็มาทำ เป็นผง garlic ใส่แล้วมันหอม มันหอมกว่า ผงกระเทียมทั่วไปนะคะ ตัวเนี้ยนกกี้ว่ามันหอมกว่าผงกระเทียมทั่วไป แล้วนี่ก็คือ อะไรอะ อะไรนะ ขาวๆอะ pepper อะ เขาเรียกว่าอะไรอะ white pepper อะ แบบขาวอะ บางทีนกกี้ก็คิดไม่ได้ว่ากระแดะนะ บางทีคิดภาษาไทยไม่ทันจริงๆ ไม่ได้กระแดะเลยจริงๆนะคะ อะไรนะ คิดไม่ออก นี่ก็ยังคิดไม่ออกนะเนี่ย นกกี้ก็คลุกคลุกไป อ๋อ พริกไทยพริกไทยขาว โอ้ย ไม่ได้กระแดงจริงนะบางทีมันคิดไม่ทันนะคะ เหมือนเราอะใช้ทับศัพท์ทุกวันทุกวัน white pepper black pepper ไม่ใช่ว่าไม่รู้ คำแปลนะคะ แต่การที่เราใช้ เหมือนเราใช้ ทับศัพท์ทุกวันอะ คิดเป็นภาษาไทยไม่ออก คิดไม่ทัน แล้วช่วงนี้ก็อยู่กับ เพื่อนฝรั่งด้วย นี่นะคะ นกกี้ใส่แค่นี้เลยนะคะ ไม่ใส่อะไรเยอะแยะ แล้วนี่เลย วันนี้คือวันพุธ หลังการเลือกตั้งอเมริกานะคะ คือจะบอกว่า ผลเลือกตั้งคือเมื่อวานนี้วันอังคาร วันที่อังคารที่ 3 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันเลือกตั้งของอเมริกานะ ก็นกกี้ก็ลุ้นผลทั้งคืนเลย ไม่ใช่ทั้งคืนสิก็ประมาณแบบเที่ยงคืนก็เผลอหลับไปเนาะ ก็เป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือดมากนะคะ เพราะว่าณตอนนี้ผลยังออกไม่ครบเลย มีการแบบว่าหยุดนับคะแนนด้วยนะ แล้วก็มีดราม่าของฝรั่งด้วย มีดราม่าฝรั่งว่าแบบหยุดนับคะแนนเพื่อจะโกงกันหรือเปล่า มันก็เป็นเหมือนทุกประเทศแหละ ประเทศไทยประเทศอะไรก็มันจะมีข่าวทางโซเชียลนะว่าหยุดนับคะแนนเพื่อจะโกงหรือเปล่า หยุดนับคะแนนเพราะว่าเขาจะได้ไปโกงเอาชื่อคนที่เสียชีวิตแล้ว หรือ คนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์อะมาลงเลือกตั้งเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเป็นดราม่าแบบนั้นด้วยเนาะไม่ใช่ว่าดราม่าโซเชียลจะมีแค่ที่ ประเทศเรานะคะ มันก็จะมีข่าวมาหมดเลย คราวนี้ ใน Facebook อ่ะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเพื่อนฝรั่งอยู่ เราก็เลยได้ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดราม่าทางฝ่ายฝรั่ง แล้วก็มันก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปอ่ะ เวลามีการคุยการเมืองกันเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ย สองฝ่ายมันก็จะมีคนชอบฝั่งนี้กับคนชอบอีกฝั่งนึงเนาะ เหมือนกันเป๊ะ เพื่อนทะเลาะกัน <laughs> ในคอมเมนต์ Facebook หรือในโพสต์แบบ เพจ เกี่ยวกับ อาหารก็มีนะ แต่ไปโพสต์แบบว่าเหมือนแบบว่าเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันมีทุกประเทศจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทย เพราะว่าหลายๆที่อ่ะ เวลามันมีดราม่าการเมืองอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะชอบพูดว่าทำไมไม่ไปดูเมืองนอกเลยเห็นไหมเมืองนอกเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันมีทุกประเทศค่ะเพราะว่าไม่ว่าชนชาติไหนมันก็คือมนุษย์นะเนาะ นี่นกกี้ไม่ทำแน่นนะนกกี้ไม่ยัดแน่นนะคะเพราะว่าพอมันสุกแล้วมันก็จะแบบพองขึ้นนกกี้ใส่ลงไปเลยนะคะในน้ำ ไม่ต้องรอมันเดือดเพราะว่าเดี๋ยว ค่อยๆต้มๆเขาบอกว่าค่อยๆต้มๆอ่ะไม่ต้องให้มันเดือด มันจะไม่ขม โอเคกลับมาที่มันความเป็นมนุษย์ก่อนอย่างที่บอกอ่ะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนอ่ะมันก็มีดราม่าหมดแหละยิ่งพอเข้าเรื่องการเมืองแล้วหรือเป็นอะไรที่มันต้องมีสองฝ่ายอ่ะต้องมีอะไรที่เป็นสองฝ่ายอ่ะก็จะมีแบบนี้หมดแหละ ไม่ว่าจะชาติไหนอะนะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้ก็มาลุ้นวันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลจะออกหรือเปล่าเนาะวันพุธ1วันหลังเลือกตั้งก็ลุ้นมากเลยถามว่านกกี้ ไปเลือกตั้งไหมนกกี้ไปเลือกแล้วเพราะว่าเขาเปิดให้เลือกตั้ง ก่อน มา2อาทิตย์แล้วนะคะนกกี้ไปเลือกเรียบร้อยแล้ว นกกี้เป็น citizen ก็มีสิทธิ์เลือกถ้าคนเป็นแค่ใบเขียวคนเป็นแค่ใบเขียวยังไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องเป็นประชาชนของที่นี่เลยใบเขียวก็คือวีซ่าถาวรยังไม่เป็นประชาชนของที่นี่นะคะ โอเคนี่ เริ่มเดือดนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆนกกี้หิวข้าวมากแล้ว นี่ ต้มมะระของนกกี้แล้ววันนี้ก็น้ำพริกมะขามนะคะไม่ต้องสืบว่าใครให้มาน้ำหวานให้มาค่ะ แล้วก็ ผักพวกนี้ก็น้ำหวานให้มาเหมือนกันนี่นะคะ เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ใบบัวบกหรือเปล่านี่นกกี้ก็ ใช้ชีวิตแบบกินคนเดียวใช่ไหมคะนกกี้ก็นี่เลยค่ะ หุงข้าวไว้แล้วก็ไว้อุ่นกิน แล้วนกกี้ก็จะชอบยืนกินแบบนี้นะคะ ชอบยืนกินอยู่แบบ ตรง เนี่ยตรงในครัวแบบนี้เพราะอะไรรู้มะ ขี้เกียจเก็บอ่ะมันเหมือนเรากินตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ล้างมันตรงนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะชีวิตนกกี้ก็จะเป็นง่ายๆแบบนี้ นี่นะคะ น้ำหวานนะให้ น้ำพริกมะขามมากินหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย เดี๋ยวเราชิม ต้มมะระของนกกี้ก่อน นี่นะคะเขายังไม่ได้ว่าสุกจนเละนะนกกี้ชอบกินแบบนี้แต่มันร้อนมากไม่รู้จะชิมไหวหรือเปล่า โหยร้อนมากอะ่ะ นกกี้ชอบกินแบบขมๆแบบขมมากๆนะ กินมะระสดๆนกกี้ก็กินได้ เอาไว้มากินมะระสดให้ดูใหม่ดีกว่าคือกินได้เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยเหงานะคะ ช่วงนี้มีคนมาจีบ <laughs> ช่วงนี้ก็ มีคนคุยด้วย มีคนมาจีบคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตก็จะแบบ ดูสวยขึ้น อร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก นี่น้ำพริกมะขามของหวาน อร่อยเลย นี่นะคะ น้ำพริกแบบนี้ กินกับผักอันนี้นะคะ แล้วเราหุงข้าวนะ นกกี้หุงข้าวแบบ หุงทีเดียวกินได้5 วันอะ ขี้เกียจหุงบ่อยๆ เพราะว่า มันขี้เกียจอะ รู้สึกว่าถ้าต้องหุงทุกวันแล้วกินคนเดียวอย่างเงี้ย มันก็ เสียเวลาก็หุงใช่ไหมบางทีก็หุงเสร็จแล้วใส่ไปทั้งหม้อเลยนะหุงเสร็จพอมันหาย พอหม้อมันเย็นแล้วแบบมันข้าวมันอุ่นมันหุงตอนเช้าตอนเย็นหม้อข้าวมันก็เย็นแล้วใช่ป่ะนกกี้ก็เอาเข้า ทั้ง ในตู้เย็นทั้งหม้อข้าวเลยนะปิดฝา แล้วพอเริ่มเหลือน้อยนกกี้ถึงมาแบ่งใส่ มาใส่ในกล่อง เนี่ยชีวิตมีแค่เนี้ย อิ่มอร่อย วันนี้ ลมเย็นมาก เดี๋ยวกินอิ่ม ล้างถ้วยล้างจาน นอนหลับอ้วน ชีวิตมีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวนกกี้ไปก่อนนะคะคลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะ คลิปอาจจะไม่มีสาระอะไรนะคะแต่ว่า อยากจะกลับมาทำ คลิปวิดีโอ ลง ให้บ่อยขึ้น กลับมามีวินัย ในการลงวิดีโอในการทำวิดีโอด้วยเพราะว่า พอเราไม่ได้ทำวิดีโอ เราไม่มี วินัยแล้วอะ มันก็จะรู้สึกว่าไม่ทำไม่ทำไม่ทำอุตส่าห์ทำมาตั้งนานอะ เพื่อนๆก็บอกว่าให้พยายามทำเถอะเราจะได้มีวินัยในตัวเองด้วย นกกี้ จะพยายามนะคะแต่นกกี้ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย